ปูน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 เรามาเกาะกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ เด็กๆรู้จักพยัญชนะไทยแล้วรู้ไหมเมื่อสองตัวรวมกันหอหีบนำนอหนูตามเป็นอักษรนำหอนำนอ เด็กๆคะ เรามาลองสะกดและออกเสียงคำที่ขึ้นต้นด้วยหอและ นอด้วยกันนะคะ หอนออะนะ นะ งอ หนังสือ หอนอ อานา หอนอ อา หนา หอนอ อานา นา มอ หนาม หอนอ อูหนู หอนอ อู หนู หอนอ อีหนี หอนอ อี หนี หอนอ อานา นา วอ หนาว ยอดเยี่ยม คำที่ขึ้นต้นด้วยหอ นอยังมีอีกเยอะเด็กๆลองมองหาดูนะ
ขบวนการฟันน้ำนมขอเชิญน้องๆหนูๆเข้าสู่บ้านหรรษาภาษาสนุกเสนอตอน หน้าที่
วันนี้จะเล่นอะไรสนุกกันดี
แล้วถ้าวันนี้ไม่เล่นอะไรแต่ก็สนุกอ่ะจะได้ไหม
<laughs> โอ้ยขำพี่ว่องไวไม่เล่นอะไรแต่ก็สนุกทำยังไงอะ
นั่นสิว่องไวทำไมโยกย้อนอย่างเนี้ยเหมือนตั้งใจป่วนเลยนะเนี่ย
เปล่านะว่องไวไม่ได้ป่วนว่องไวชวนคิดไงว่าถ้าหากเราไม่เล่นอะไรสักวันแต่ก็สนุกได้เนี่ยว่องไวจริงจังมากนะ
ถ้าจริงจังขนาดนี้ก็เข้าไปในบ้านไปช่วยกันคิดดีกว่าเนอะ
แค่คิดก็น่าสนุกแล้วตื่นเต้นจังตื่นเต้น
เห็นไหมนุ่มนิ่มเนี่ยไม่ต้องเล่นอะไรก็สนุกไปทุกอย่างเลย
เด็กๆ คะ วันนี้ว่องไวมาแปลกนะ ไม่เล่นแต่ก็สนุก แล้วจะทำอะไรเด็กๆ คิดออกไหมคะ
ทำอะไรดีนาทำอะไรดีนาไม่เล่นแต่สนุก สนุก สนุก
รู้แล้ว
ทำอะไรพี่ว่องไว
ยังไม่รู้ว่าทำอะไร
อ้าวแล้วรู้อะไรล่ะ
รู้ว่าต้องคิดยังไงคือแบบนี้นะเวลาเราเล่นอะไรสนุกสนุกคนอื่นก็จะมาขอเล่นหรืออยากมาแย่งเล่นด้วยไง
งงอะนุ่มนิ่มงงยังไม่เข้าใจเลย
ฟังต่อสิพี่ว่องไวยังพูดไม่จบทีนี้ก็ลองคิดว่าเราจะทำอะไรกันดีแต่ไม่ใช่การเล่น พอทำทำไปแล้วอีกคนก็จะมาขอทำหรือมาแย่งทำไง
น่าคิดน่าสนใจนะลองดูก็ได้ให้ว่องไวเริ่มก่อนนะ
ได้เลยว่องไวนึกออกแล้วว่าจะทำอะไรแล้วนุ่มนิ่มกับแหลมคมมาแย่งทำเลยนะ
น่าสนุกแล้วสิแบบนี้อ่ะเดี๋ยวนุ่มนิ่มจะแย่งอย่างเร็วเลย
ไปเตรียมตัวก่อนแล้วนะ กวาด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 ให้สะอาด
กวาดบ้านไปร้องเพลงไปดีจังเลยมานี่เลยให้นุ่มนิ่มกวาดเลย
แหลมคมก็กวาดได้ร้องเพลงได้กวาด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 ให้สะอาดเอ้ากวาดกวาดกวาด
ไม่ต้องแย่งกันว่องไวให้นุ่มนิ่มกวาดกันแล้วกันเอานี่ไม่กวาดนุ่มนิ่มรับไปเลย
ขอบคุณพี่ว่องไว
เฮ้อแหลมคมก็อดสนุกนะสิ
คิดออกแล้วทำอะไรดี
เอาแหลมคมยังนึกไม่ออกเลย
<laughs> เดี๋ยวคอยดูนะแหลมคมสนุกสุดๆเลย
เด็กๆ คะ ว่องไวเนี่ยหัวไวจริงๆ คิดเรื่องสนุกแบบที่ไม่ใช่การเล่นก็ได้ด้วย
ถูถูถูตรงนั้นตรงนี้ดูให้ดีแล้วก็ถูถูถู
โห ถูบ้านอย่างสนุกเหมือนเล่นเข็นรถเลย
ให้นุ่มนิ่มถูบ้านนะพี่ว่องไว
อ้าว นุ่มนิ่มกวาดบ้านไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็ต้องให้พี่แหลมคมถูบ้านสิ ทำไมมาแย่งพี่แหลมคมล่ะ
ก็ถูบ้านมันน่าสนุกอ่ะ ให้พี่แหลมคมกวาดบ้านต่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่องไวว่านะยังมีอีกหลายอย่างให้ทำสนุกสนุก
ขอนุ่มนิ่มทำเยอะๆ
แหลมคมยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย มีอะไรสนุกสนุกให้ทำอีกบ้างอะว่องไว
เยอะแยะคอยฟังนะรดน้ำต้นไม้
ขอนุ่มนิ่มเล่นน้ำเอ้ยรดน้ำต้นไม้นะ
อะไรอะนุ่มนิ่มอย่าเพิ่งแย่งสิ เฮ้ยพี่แหลมคมชักท้อแล้ว
ขอโทษนุ่มนิ่มขอโทษนะ
เอาอย่างนี้ นุ่มนิ่มกับแหลมคมฟังให้จบก่อนว่องไวมีวิธีจัดการให้ เมื่อกี้นี้รดน้ำต้นไม้แล้วก็ กำจัดหยากไย่ ล้างจานล้างห้องน้ำ ทิ้งขยะกวาดใบไม้เห็นไหมเพียบเลย
แล้วว่องไวจะจัดการยังไงล่ะ
<coughs> เพื่อไม่ให้พวกเราแย่งกันทำเรื่องสนุกสนุกว่องไวจึงขอเสนอให้
ให้นุ่มนิ่มทำใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นุ่มนิ่มแหมนุ่มนิ่มเนี่ยพลังเยอะจริงๆอ้าวฟังดีๆนะว่องไวเสนอให้ แบ่งหน้าที่ ใครอยากทำอะไรหรือถนัดอะไรก็ทำหน้าที่นั้นไง
นั่นสิ ทำไมแหลมคมถึงนึกไม่ออกนะ ว่องไวเนี่ยฉลาดจริงๆ
เรื่องฉลาดของว่องไวเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว
แหมว่องไวเนี่ยไม่ถ่อมตัวเลยนะ และว่องไวจะแบ่งหน้าที่กันยังไงล่ะ ไปดูกันต่อนะเด็กๆ
คอยฟังนะว่องไวแต่งเพลงให้สำหรับคนที่จะทำหน้าที่ด้วยไม่ต้องแย่งกันใครจะทำหน้าที่อะไรบอกชื่อใส่เพลงเลย
ดีๆนุ่มนิ่มจะร้องเพลงให้ดังๆเลย
เพลงแรกใช้กับการรดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ไม่ต้องแย่งกันจุดจุดจุดขยันขอทำหน้าที่ รดน้ำรดน้ำต้นไม้ เอ้าใครจะขยันรดน้ำต้นไม้บอกชื่อมา
รดน้ำต้นไม้ไม่ต้องแย่งกันแหลมคมขยันขอทำหน้าที่ รดน้ำรดน้ำต้นไม้เย่
อ้าวนุ่มนิ่มยังงงอยู่เลย
งงอะไรนุ่มนิ่ม
ก็งงตรงจุดจุดจุดว่าคืออะไร
ฮ่าฮ่าแหมนุ่มนิ่มจุดจุดจุดก็เหมือนกับให้เติมคำในช่องว่างไง สรุปว่ารดน้ำต้นไม้เป็นหน้าที่ของแหลมคม
เยี่ยมไปเลยแหลมคมมีหน้าที่แล้ว
ต่อไปกวาดหยากไย่เพลงคือ กวาดหยากไย่ไม่ต้องแย่งกันจุดจุดจุด
กวาดอยากใหญ่ไม่ต้องแย่งกันนุ่มนิ่มขยันขอทำหน้าที่ กวาดกวาดอยากใหญ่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 
โหนุ่มนิ่มมีต่อเพลงเองด้วยอ่ะ
เก่งมากนุ่มนิ่มแสดงว่าเข้าใจแล้ว เอ้าต่อไปคือหน้าที่ล้างจาน คราวนี้ต้องรอให้ว่องไวบอกเพลงจนจบก่อนนะไม่ต้องรีบ ล้างจานไม่ต้องแย่งกัน จุดจุดจุดขยันขอทำหน้าที่ล้างจานล้างจานล้างจาน
ล้างจานไม่ต้องแย่งกันแหลมคมขยันขอทำหน้าที่ ล้างจานล้างจานล้างจานโย่
เอ๊ะพี่แหลมคมอะเลือกทำหน้าที่ที่ต้องใช้น้ำไปหมดเลยนุ่มนิ่มอดเล่นน้ำเอ้ยไม่ได้ใช้น้ำสักอย่างเลยแลกกันไหมอะพี่แหลมคม
ก็ได้ก็ได้อย่างนั้นหน้าที่ล้างจานให้นุ่มนิ่มก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะพี่แหลมคม ล้างจานไม่ต้องแย่งกันนุ่มนิ่มขยันขอทำหน้าที่ล้างจานล้างจานล้างจาน โย่
ดีมากนุ่มนิ่ม แหมมีโยแบบแหลมคมด้วยยังไม่หมดหน้าที่นะ
แหลมคมกำลังรู้สึกแปลกๆนะ
อะไรแปลกหรอแหลมคม
ก็พอแบ่งหน้าที่กันแล้วนุ่มนิ่มกับแหลมคมก็ทำหน้าที่ทั้งหมดแล้วว่องไวทำหน้าที่อะไรอ่ะ
<laughs> ก็ ว่องไวมีหน้าที่แบ่งหน้าที่ไง
โห ว่องไวฉลาดอ่ะ
เด็กๆ คะ พี่ว่องไวเนี่ยฉลาดมากเลยนะ แต่จริงๆ แล้วพี่ว่องไวไม่ใช่แค่แบ่งหน้าที่แล้วไม่ทำอะไรเลยนะ เพราะพี่ว่องไวก็ช่วยทำหน้าที่ทุกอย่างเช่นกันค่ะ แล้วเด็กๆ ล่ะคะทำหน้าที่สนุกๆ อะไรบ้างนะ
จอมเวทฝึกหัด โอ้โห ยในที่สุดก็เดินทางมาถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย สวัสดีจอมเวททั้งหลาย ได้เวลามาฝึกคาถาเพื่อปลดปล่อยสัตว์วิเศษที่น่าสงสารที่ถูกขังอยู่ในขวดมาเป็นเวลาล้านล้านล้านปี วันนี้จอมเวทฝึกหัดจะสามารถช่วยสัตว์วิเศษเอาไว้ได้หรือเปล่านะ แต่ทำไมป่านนี้ยังไม่มา ต้องร่ายคาถา โอมจักรจันทร์ จักรแร้ จักรจี้ จักรดื๋ยมะลึกกึกกึ๋ยจอมเวทจงมา เชิญทางนี้เลย สวัสดีครับจอมเวททั้งสองชื่ออะไรกันบ้าง
แผ่นดิน น้องพร้อม
น้องพร้อมกับน้องแผ่นดินนะครับจอมเวทฝึกหัดทั้งสองคนจะต้องเดินทางเข้าไปค้นหาคาถาลับที่ซ่อนอยู่ในปราสาทเวทมนต์ทั้งสองคนพร้อมไหม
พร้อม
เชิญเริ่มภารกิจได้ประตูจงเปิด เชิญเลย เดินไปได้เลยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเกรงใจเข้าประตูไปได้เลยผิดประตูแล้วแผ่นดิน
ด่านแรกในปราสาทแห่งนี้ก็คือต้องจับคู่ภาพทั้งหมด3คู่เพื่อเป็นเบาะแสต่อไป แต่ขอพี่หมีกับจอมเวททางบ้านแอบดูก่อนนะ ทุกคนจำได้แล้วใช่ไหมแล้วจอมเวทพร้อมและแผ่นดินจะเห็นหรือเปล่านะ
เธอเอาต่อเลย
สลับกันเปิดคนละแผ่นป้าย ท่าทางจะไม่เห็นที่เราแอบดูกันนะ
อันนี้ อ๋อ โอ้ยเปิดไปคาไปเลย
เจอคู่แรกแล้ว นั่นสบู่
อันนี้
เรียบร้อยคู่ที่สอง
อ่ะเธอเอามาให้มันดีๆเลย อ่ะ
แล้วก็คู่สุดท้ายมีใครรู้บ้างว่าภาพทั้ง3คู่คือภาพอะไร มีสบู่มีส้อม มีเสื้อแล้วพยัญชนะที่เราต้องการก็คือ
สอเสือ สอเสือไงสอเสือ
จะใช่สอเสือหรือเปล่าเห็นไม่ชัดเลยแผ่นดิน ชัดเจนแล้วสอเสือแน่นอนไปลุยด่านที่2เลย
สวัสดีจ้าสองหนุ่มจอมเวทฝึกหัดคำใบ้ในวันนี้มีอยู่ว่า ฉันคือหมวกแบบหนึ่งทำจากไม้ไผ่และใบลานชาวนาสวมกันแดดกันฝน ตั้งใจฟังอีกรอบนึงนะ ฉันคือหมวกแบบหนึ่งทำจากไม้ไผ่และใบลานชาวนาสวมกันแดดกันฝน ฉันคืออะไร
โอ้โห หมวก
มันเป็นหมวกชนิดหนึ่ง
งอก
ไม่ใช่งอกนะจ๊ะงออบองอบ
งอก
งอบหน้าตางอบมันเป็นยังไงนะ
นี่
เอางอบมายืนยันคำตอบที่กระดานสีฟ้าได้เลยจ้า แล้วงอบมีพยัญชนะตัวแรกคืออะไรเอ่ย
งองูงองู
เก่งมากหยิบงองูแล้วทะลุไปด่าน3ได้เลย โชคดีนะสองหนุ่ม
ในด่านที่ 3 นี้ทั้งสองจอมเวทต้องช่วยกันหากุญแจ7 สี
ไปเลย จ้า
7 ดอกในไข่ปริศนาแล้วนำมาไขแม่กุญแจที่หีบสมบัติ
ยาสิยา ว้าลาดา ใคร โอ้ย ไม่ใช่ เหลืองก็เอาไปอันเหลืองสิครับ เอ้ยเขียว เอ้ยพิซซ่าลามอันนี้ เอาหมุนทางไหน ไปไม่ได้
น่าจะสำเร็จได้ยากมือพันกันสักขนาดนี้ อย่างนั้นแหละแบ่งกันทำงานดีมาก
อันนี้ เอาไม่ได้อุ้ยเจอสีแดงสีแดงไม่ไข ไม่ได้ ใช่ ไม่ใช่
ไข่บางลูกก็ไม่มีกุญแจครับแผ่นดิน
ไม่ใช่ เอ้ยน้ำเงิน
โอ้โห
น้ำเงินน้ำเงิน
อะไรจะดีใจขนาดนั้นแผ่นดิน
น้ำเงินน้ำเงิน เงินยังไง สีฟ้า ส้ม ไขกุญแจไม่เป็น
ใครก็ไขได้ต้องพยายามดูก่อน
เราไขเอง เราไข ไม่เป็นไร1 บาท รกหน่อยสิ
ใกล้จะเปิดหีบสมบัติได้แล้วล่ะจอมเวทดีใจด้วย
เกิดได้ละเรา โชคดีจุดๆได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แรงเสียงดัง ปลดล็อกปลดล็อกนี่ปลดล็อกไปเลย เฮ้ยได้แล้ว
ในที่สุดก็เจอกระดาษล้านล้านปีและคำที่ไม่สมบูรณ์ในกระดาษใบนี้จะกลายมาเป็นคาถาอะไรนะมาดูกัน
ว้าวมาเลยจอมเวทฝึกหัดทั้งสองได้ของที่ต้องการมาแล้วใช่ไหมเอามาทางนี้หน่อยขยับมาใกล้ๆกันหน่อย ไหนดูซิได้อะไรมาบ้างมีกระดาษโบราณล้านปี ที่อ่านไม่ออก มีตัวอักษรตัวอะไร
สอเสือ
สอเสือกับอะไร
อันนี้งองู
สอเสือกับงองูเราไม่รู้หรอกว่าคำปริศนาคือคำว่าอะไรแต่เรามีหม้อวิเศษที่จะช่วย เรา ให้เรารู้ว่าคำพวกนี้เนี่ยคือคำว่าอะไรเอาใส่ลงหม้อ ใส่กระดาษแล้วใส่งองูแล้วใส่สอเสืออีกตัวหนึ่งรอก่อนรอก่อนจอมเวทเอามือออกมาเอามือออกมาเรามาร่ายคาถาไปด้วยกันดีกว่านะเอาร่ายพร้อมกันโอมจักรจัน
สั่น
จักรแร จักรจี้จักรดือย
จักรดี
มะลึกกึกกึ๋ย
มาเล็กกัก
คำจงมา
จำจงมา
เยี่ยมมากและคำในวันนี้ก็คือคำว่าหอนออะงอหนังสออือสืออ่านว่า
หนัง
หนังสือ วันนี้เราจะต้องมาร่ายคาถาคำว่าหนังสือพร้อมกันอ้าวพวกเราช่วยกันหน่อยโอมจักรจันทร์ จักรแรจักรจี้จักรดื๋ยมะลึกกึกกึ๋ยหนังสือ หนังสือหนังสือ ว้าวและในที่สุดสัตว์วิเศษที่น่าสงสารก็ได้รับการปลดปล่อยสักทีโอ้โหขอบคุณนะ จอมเวทพร้อมขอบคุณนะจอมเวทแผ่นดิน หมดเวลาของพวกเจ้าแล้วล่ะ เชิญไปที่โพรงไม้พิเศษได้
ไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย